เอามาต่อกันนะ ที่บอกว่าเขมรพม่ามอญอะไรเนี่ย เขาศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมากนะ เพราะอะไร อาตมาเอาอะไรเป็นตัวชี้วัดนะ จะมาเล่าให้ฟังกับธรรมชาติ <coughs> อันนี้ก็เป็นผาหินเพิงหิน คนอีสานสิเอิ้นว่าถ้ำ <laughs> แต่คำนิยามคำว่าถ้ำมันต้องเป็นถ้ำจริงๆ แต่คนอีสานเขาสิเอิ้นรวมๆ กันนะ <coughs> เอิ้นรวมๆ กัน เป็นแค่เพิงหินก็คือ แต่อีสานก็สิเอิ้นรวมๆ กันว่าซั่นเถาะไป <coughs> มาเว้ากันอยู่เนี่ย <coughs> ก็อยู่ในวัดนี่แหละ อยู่เขตวัดเขตวานี่แหละ <coughs> เอาเป็นที่ประพฤติปฏิบัติ ที่เงียบสงบสงัด ไว้นั่งภาวนงภาวนาก็ว่ากันไป ของพระปงพระป่า นั่งหลายก็เป็นบ้า คืออย่างอาตมาเนี่ยเป็นบ้าคือกันนี่ ผีบ้าเนี่ยมาฟังผีบ้าเว้านั่น <coughs> นะ <coughs> เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ประเด็น พูดให้ฟังรวมๆ อาตมาก็พูดอะไรรวมๆ ยำๆ รวมๆ กันไปนั่นแหละ สอดแทรกความรู้ความอะไรไปนะ <coughs> ถ้ำจริงๆ มันต้องเป็นถ้ำ ความหมายของถ้ำมันต้องเป็นถ้ำใหญ่ เป็นห้องโถงใหญ่เลย อาตมาไปแถวภาคตะวันออกเนี่ย อาตมาก็ไป เป็นถ้ำ มันต้องเป็นถ้ำจริงๆ หรือเขาอาจจะไม่เคยเห็นถ้ำมั้ง อาจจะเคยเห็นเป็นแค่เพิงหิน ก็เลยเรียกกันมาว่าเพิงหินมันเป็นถ้ำ มันก็สามารถที่จะพักหลบฝนหลบอะไรได้นะ เอามาพูดต่อ เขมร อาตมาอะไรเป็นชี้วัดใช่ไหม ก็คือ อย่างที่บอกมาในคลิปเรียวนะ คลิปสั้นน่ะ ว่าชาวเขมร กัมพูชา เอาเขมร เรียกเขมร ขแมร ขแมร <laughs> ขแมร <laughs> ต้องมีกระดกลิ้นด้วย เขามาติดตามอาตมาตั้งแต่อาตมาทำคลิปเกี่ยวกับตามแนวชายแดน อาตมาก็อยู่ตะเข็บชายแดนเหมือนกันเนี่ย แต่มันอยู่ติดๆ กัน ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดง แต่เขาสู้รบกันตอนนั้นก็ได้ยินเสียง เสียงฟืงฟืง เสียงจรวด เสียงเครื่องบินก็ได้ยินเหมือนกันนะ <coughs> ก็ทำในฐานะของคนไทยอย่างที่พูดไปนั่นแหละ ก็มีญาติโยมชาวเขมรมาติดตาม โอ้ เยอะเลย เยอะเลย พอรู้ได้ไงว่าเป็นเขมร เป็นคนเขมร ก็ชื่อเขาเป็นภาษาเขมรน่ะ <laughs> ก็คงจะเป็นเขมร คงจะเป็นกัมพูชา เรียกเขมรแล้วกัน สั้นๆ ไม่ได้กัมพูชามันยาวไป ขี้เกียจ ตั้งชื่อสั้นๆ ดิ เขมรก็ได้เขมรเหมือนไทยนี่ก็ไทยเห็นไหมไม่ต้องสยามมันก็ยาวไปตัดให้เหลือไทยแล้วกัน <laughs> เรียกกัมพูชามันยาวไปกัมพูชาสามพยางค์ไงมันจะให้กูเรียกกัมพูชาเรียกเขมรก็พอได้โอเคแล้ว ไม่ว่าอาตมาจะวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ไปทางใดทิศทางใดนะ คนเขมรเขามากดไลค์เขาไม่เคยมากดหัวเราะ ไม่เคยมากดรูปหน้าโกรธไม่เคยมาคอมเมนต์เสียหายหาย นี่คือตัวชี้วัด โอเคอาตมาก็บอกว่าโอเคว่า พระไทยเนี่ยและคนไทยมันไปติดในภาพลบๆของพระ อาตมาก็พูดเสมอพระชั่วมีไม่ถึง100พระในประเทศไทยเรามี2-3 แสนรูป2 ถึง 3 แสนรูป200,000 กว่ารูปมันแหละตีไปแล้วกลมๆ300,000 300,000บวกลบ พระชั่วๆพระไม่ดีเนี่ยที่ออกตามสื่อตามมีไม่ถึง100รูปเลย แต่โยมกลับโง่เขลาไปเหมารวมกันซะหมดแล้วอาตมาก็บอกเสมอไม่ใช่พระดี ปากมันยังไม่ดีเลยปากหมาขนาดนี้ก็ไม่เคยมีแต่คนเกลียดคนชังไม่เห็นเลยอาตมาก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้ไปบิณฑบาตหน้าบ้านเอง กูมาทำคลิปให้เองเกิดปัญญากูไม่ได้มาทำคลิปให้เองชอบหรือไม่ชอบนะ <coughs> นะ ว่าเสียหาย โยมคอมเมนต์แบบสนุกสนุกเนี่ย ไปเจอตอเข้านะเขาเอาเรื่องนะหมิ่นประมงประมาทนะไปว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ อาตมาก็ยังมีความเมตตาอยู่อาตมาเป็นพระสงฆ์พึงไม่เป็นศัตรูต่อผู้ใด ถ้าอาตมาเป็นฆราวาสอาตมาอาจจะ ฟ้องหรืออาจจะ ไปแจ้งไปดำเนินคดี หมิ่นประมาท เก็บเงินหาเงินทางนี้สบายๆแล้ว ฟ้องเอาเงินเนี่ย ไหมเอาเงินนะ <laughs> ไหมปากมัน นะ นี่แหละเขาไม่เคยมากดโกรธเขาไม่เคยมาคอมเมนต์เสียหาย ชาวเขมรเนี่ยนะชาวรวมชาวพม่าด้วย ก็มีชาวพม่าอาตมาไปทำคลิป ให้ชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงด้วย เขาก็เกิดอย่างมากก็กดเป็นรูปหัวใจ ไม่มีกดหัวเราะไม่มีกดหน้าโกรธไม่ว่าจะไปว่าเขาอะไรยังไง เนี่ย แล้วก็หลวงตาสูตรนะ หลวงตาสูตรคนไทยไม่ว่าจะเป็นทหารไทยด้วยเห็นไอ้คนนึงอ่ะเป็นทหารน่ะไปว่าหลวงตาสูตร ส่วนชั่วปากหมาปากเลวก็แยกออกไปแต่หลวงตาสูตรยังไม่ได้ปาราชิกท่านยังเป็นพระอยู่นะ โยมไม่แยกแยะแค่นี้โยมก็ยังไม่แยกแยะเลย โยมยังไปปรามาสพระสงฆ์อีกอ่ะดูดิ มันชั่วมันเลวปากมันชั่วมันเลวมันอะไรอ่ะ มันอะไรอะอะไร ตอนนั้นอะที่ว่าเขามีข่าว สาปแช่งชาวบุรีรัมย์ชาวสุรินทร์ชาวอะไร อันนั้นก็แล้วแต่แต่มันไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยว่า เป็นปาราชิกต้องขาดจากการเป็นพระท่านก็ยังครองสมณเพศอยู่ โยมก็ไปว่าแล้วเสียไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้นั่นมึงตายอยู่เขมรเถอะประมาณนั้นเนี่ยอาตมาในใจอาตมาก็คิดอย่างนั้น แต่อาตมาไม่กล้าพูด ไม่พูดออกมา เพราะท่านก็ถือว่าท่านยังเป็นพระอยู่เป็นสมณะศากยบุตรอยู่ยังครองเพศสมณะยังไม่ขาดจากความเป็นพระ การปรามาสสงฆ์โยมระวังนะ อาตมาพูดบ่อยมากมันจะไม่เจริญเอา แค่นั้นเอง แต่ก่อนอาตมาเนี่ย จะอะไรจะเชื่ออะไรต้องอิงวิทยาศาสตร์นะแต่ก่อนอาตมาไม่เชื่อหรอกไอ้เนี่ยไอ้ปรามาสสงฆ์ปรามาสอะไรเนี่ยโอ้ ไร้สาระสงฆ์ก็แค่เอาผ้ามาห่มเป็นพระโกนหัว ปรามาสด่าแม่งไปเถอะอะไรตอนนั้นแต่อาตมาเห็นมาหลายเคสไง ไม่ตายก็พิการไม่พิการก็หากินไม่ขึ้น อาตมาเห็นมากับตาอาตมาถึงได้เชื่อ เพราะนั้นลองดูอาตมาลองดูคลิปเก่าๆของอาตมาอาตมาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะอาตมาต้องอิงวิทยาศาสตร์ต้องมีการพิสูจน์ต้องมี หาสรุปข้อเท็จจริงต่างๆนะไม่ได้เชื่อตัวนี้มาบอกมาเตือนโยม ถ้าโยมไม่เชื่อก็ขอให้โยมเจริญรุ่งเรืองแล้วกัน ปรามาสกันเข้าไปพระสงฆ์เนี่ย แล้วหลวงตาสูตรทำไมเขมร ถึงชอบถึงรักหลวงตาสูตร ถึงให้ความศรัทธาพระสงฆ์ อาตมาก็เพิ่งได้รู้อ๋อนี่ขนาดอาตมาก็ วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบของทางเขาด้วยนะ ว่าเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้แต่เขาอาจจะ เข้าใจความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันไว้ใจไม่ได้มันพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอาตมาก็พูดไปอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น <laughs> เขาอาจจะมีปัญญาก็ได้ <laughs> มันมองเป็นเรื่องจริงอ่ะก็เลยเขาก็เลยว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมั้งมานะ นะ ว่าประเทศเขามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็เลยไม่ได้อะไรมากมาย <laughs> ก็มาติดตามเยอะเลยก็ขอ เจริญพร ทุกโยมแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นชาวพุทธเหมือนกันนะโอเค เจริญพรแต่สำหรับคนไทยเนี่ยมึงทั้งมาดูหมิ่นทั้งมาปรามาสทั้งมากดหน้าโกรธกดหัวเราะกดขำกดอะไรกันสนุกสนานเห็นไหมมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคนไทยไม่ค่อยแยกแยะเห็นพระมีข่าวชั่วข่าวเลวมึงเหมารวมอ่ะ อาตมาบอกเสมอกูก็ไม่ใช่พระดีนะ แต่อย่าไปทำแบบนี้ให้พระสงฆ์รูปอื่นท่านจะเสียกำลังใจ เอ้า บางทีท่านออกมาเทศนาธรรมเนี่ย ไปกดหัวเราะ ไปกดโกรธ ไปกดไอ้นั่น ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ย วันๆไม่ทำห่าอะไร พิมพ์อยู่ในนี้สนุกของมันนะ อันนี้ก็รู้เรื่อง ก็เข้าใจ แต่ถ้าว่าเขาไปฟ้องหมิ่นประมาทมึง มึงก็รอน้ำตาคลอนะ ถ้าว่าไปเจอตออะ ถ้าเจอคนไม่มีความเมตตาจริง อันนี้ก็อยากจะขอเตือนโยมนะ วันๆไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว จนอยู่แล้ว ยิ่งจน <laughs> ไปกันใหญ่ เขาฟ้องขึ้นมาทีนึงเนี่ย มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ <laughs> นะ บางทีไม่มีทั้งบ้าน ไม่มีทั้งรถ ทำยังไงอ่ะ <laughs> เอาละ บางคนมันหากินทางนี้ก็มี ออกมาทำคลิปให้คนด่า คนว่า ให้คนหมิ่น ให้คนอะไร และไปเก็บแต้มทีหลัง แล้วไปไล่ฟ้องทีหลัง อย่างนี้ก็มี คนเรามันโหดร้ายทุกวันนี้นะ ไปเก็บแต้มทีเดียว ไปหาเงินโดยวิธีนี้ไง มันก็มี นะ วันนี้อากาศดีก็เลยมาทำคลิปตาม มาเข้าป่า ยุงไม่ค่อยมีด้วยไง ปกติฝนฟ้ามันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรเงี้ย วันนี้ก็บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย ยุงไม่ค่อยมี ก็จะนั่งภาวนงภาวนาไปก็มันก็สะดวกสบายดีนะ เอาแค่นี้แหละ พูดให้ฟังว่า ระหว่างคนไทยคนเขมร คนเขมรเขามีบางทีเห็นเขาจะความรู้น้อยนะ พูดตรงๆ ความรู้น้อยหรืออาจจะมองว่าไม่ค่อยฉลาด แต่อาตมาพูดเสมอ ความฉลาดกับความมีปัญญามันคนละอย่าง ความแยกแยะ เขาเรียก EQ อ่ะ IQ กับ EQ มันคนละอย่างนะ EQ คือการเนี่ยก็รู้ว่า EQ แต่คนเขมรเขามีมารยาทกว่า ในเรื่องของการให้ความเคารพทางพระพุทธศาสนา ไม่เหมือนคนไทย กดหัวเราะ กดขำ กดสนุกสนาน คอมเมนต์ก็สนุกสนานกับพระ พระนี่ก็เหมือนกันวางตัวไม่สมเป็นพระ บางทีก็ เราอยู่กันที่ความวางตัวของเราด้วย บางทีไปเล่นกับโยมเกินไป อาตมาก็เล่น เล่น แต่ก็ไม่ได้เล่นจนเกินขอบเขตของเพศบรรพชิตนะ เอาไว้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจะดูออกว่า EQ เขมรหรือว่า มารยาทของเขามันจะดีกว่าของเราหน่อยนึง แล้วความศรัทธาในศาสนาพุทธ พระพุทธศาสนา ในพระสงฆ์ในอะไรก็ตามแต่ก็จะโอเคกว่า นี่คือตัวชี้วัดได้ดี ขนาดอาตมาไปว่าเขานะ ลองคนไทยดิ กูไปว่าคนไทยดิ มึงโดนถล่มยับ แต่จะถล่มจะดราม่าจะอะไร อาตมาก็ไม่ได้สน ไม่ได้เกี่ยว เพราะว่าอาตมาไม่ได้ไปบิณฑบาตหน้าบ้านโยม เข้าใจไหม อาตมาสนใจแค่ยายที่ใส่บาตรอาตมาไม่ดีกว่าเหรอ อย่างที่พูดให้ฟัง เข้าใจไหม นี่พูดให้เกิดปัญญา นี่แหละเป็นตัวชี้วัดนะ ให้ดู เพราะนั้นฟังอาตมาก็ขอให้มันได้ปัญญากัน ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุข อยู่รอดปลอดภัย ทำอะไรก็ขอให้ดีงาม ความสุข ความทุกข์อย่าให้ใกล้ ความไข้อย่าให้มี <laughs> สุสสูสัง นวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร